ก็เขินอยู่นะวันนั้นตึกใบหยกหวานมาก มดขึ้นเต็มตึกใบหยกเลยทุกคนวันนั้น
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวสุดฟินค่ะคุณผู้ชมคะอย่างทางด้านของคู่เพื่อนซีนะคะอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวเบสรักวนีคำสิงห์นั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะได้มีการโพสต์รูปภาพนะคะขณะที่กำลังไปรับประทานอาหารกับสาวเบสคำสิงห์ค่ะที่ตึกใบหยกนั่นเองและนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอนะคะโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างทางด้านของเจ้าตัวกับสาวเบสอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะกำลังแกะกุ้งให้กับสาวเบสคำสิงห์อยู่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งโมเมนต์ดังกล่าวนี้นะคะก็เรียกได้ว่าทำเอา FC แฟนคลับถึงขั้นฟินกันไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆนะคะล่าสุดเลยเนี่ยทางด้านของแม่แซมค่ะคนสนิทของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้มีการออกมาตอกย้ำช็อตหวานของทั้งคู่อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมโดยแม่แซมนะคะก็บอกเลยค่ะว่าตึกใบหยกเนี่ยหวานมากๆนะคะโอ้โหงานนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปนี้กันค่ะ และหลังจากที่คลิปดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยก็มีชาวเน็ตนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะบางก็บอกนะคะว่าแม่แซมชัดเจนแล้วนะดอมหลังลงไลฟ์เขาก็คงหวานกันตามภาษาเฟื่อนนะคะบางก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยดูทุกวันขาดบ่ได้เลยบางก็บอกนะคะว่าแม่แซมเนี่ยก็คงยิ้มไม่หุบดิและเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับนะคะที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้เองค่ะโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่มาแรงเอามากๆสำหรับคู่เพื่อนสนิทสุดซี้อย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวเบสคำสิงห์นะคะที่ต้องบอกได้เลยว่า FC แฟนคลับเนี่ยคอยจับตามองสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวซึ่งงานนี้นะคะคุณผู้ชมทั้งคู่เนี่ยจะสามารถเลื่อนขั้นจากคู่เพื่อนซี้มาสู่คู่จริงไหมงานนี้ก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ
ก็เขินอยู่นะวันนั้นตึกใบหยกหวานมาก มดขึ้นเต็มตึกใบหยกเลยทุกคนวันนั้น กุ้งหวานมาก เพื่อนแกกุ้งให้การตัดภาพมาที่แซมมี่ แซมมี่กับหมูโจหยุมกุ้งกินเอง แต่อาหารอร่อยมากๆทุกคน ยังไม่ได้เข้าด้อมเลยพี่หญิง เดี๋ยวแม่แซมจะเข้าด้อมนะ 120%แล้วมั้งแม่แซมต้องการ หาคนแกะกุ้งให้หน่อยค่ะ FCBB ตอนนี้เป็น T บอร์ดแบนแล้วพี่กรณ์แก้ว เขาเป็นอินเทอร์เน็ตความแรงสูง T บอร์ดแบน Big Base Beast <laughs> หลังลงไลฟ์ตึกใบหยกเขาก็คุยวางแผนกันทุกคนว่า ไอเรื่องแบบเนี่ยมีเพลินมันมีพรีเซนเตอร์ต้องขอบคุณด้อมขอบคุณแม่ๆทุกคนที่ให้การสนับสนุน มีพรีเซนเตอร์มีงานไลฟ์สดติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวมีเวลามาเม้ามอยกันอีก วันนั้นตึกใบหยกก็หวานมากทุกคนมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ FC รอดูนะ เป็นงานไลฟ์คู่เป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นงานแสดงคู่นี่แหละ รอดูแอบมา spoil ได้นิดนึงเท่านี้รอได้เลยนะคะ ของทั้งยูริด้วยยูริก็มีงานเซอร์ไพรส์อีกทุกคน ฮอตมาก โอเค ไว้มาเม้ามอยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณที่เอ็นดูกันนะคะ